กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าแก้ปัญหาธุรกิจนอมินีบังคับใช้กฎหมายเข้มสร้างความเป็นธรรมผู้ประกอบการไทยครับ นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายณพินทร์ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และผู้แทนหน่วยงาน 16 แห่ง มีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการแก้ปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายครั้งที่ 2 เพื่อดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรที่ให้ความสำคัญต่อปัญหาสินค้านำเข้าไม่มีคุณภาพและธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยได้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการ 2 ชุดได้แก่คณะอนุกรรมการส่งเสริม SME และแก้ไขปัญหาสินค้าไม่มีคุณภาพคณะอนุกรรมการป้องปรามธุรกิจอำพรางของคนต่างด้าวเพื่อเร่งแก้ปัญหาภายในระยะสั้นและระยะยาวทั้งนี้ผลการดำเนินงานระยะสั้นกรมศุลกากรสามารถจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้านำเข้าได้กว่า 823 ล้านบาทสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ตรวจสอบสินค้ามาตรฐานบังคับและดำเนินคดี 59 คดีรวมมูลค่า 33 ล้านบาทพร้อมลดการลักลอบสินค้าจีนผ่านอีคอมเมิร์ซลงร้อยละ 27 เฉลี่ยลดลงเดือนละ 2,279 ล้านบาท และในปี 2568 จะเพิ่มมาตรการบังคับใช้กฎหมายเช่นเพิ่มบุคลากรเชื่อมโยงข้อมูลและพัฒนา AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพร้อมกับจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนอมินีโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งที่ผ่านมาดำเนินคดีได้แล้ว 747 คดีมูลค่าความเสียหายกว่า 11,000 ล้านบาททั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1570 ครับ